สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับทีมงานหกล้อดำกรีนครับนี่ อันนี้พามาดู 1.9 แซมวิ่งครับ วิหยาเข้าบ่อมาได้เว้ย ไอ้รถหล่อ เดี๋ยวเราพาไปชมครับว่าหล่อมันสวยมันเท่ขนาดไหน 1.9 เสี่ยแซม อ่ะ ยานาแซกผมเซอร์ เออ มาลงไปบ่อบ่ ทำเที่ยวหน่อย นี่หยามันหล่อเถอะวะ อย่า มิง 1.9 ครับ ทำไมวันนี้กล้ามาบ่อวะ สวัสดีครับ ได้กี่เที่ยว ได้กี่เที่ยวแล้ว ย่า คือเท่เด้อวะ คือเท่เด้อวะ ไปใส่ เอาเขาอยู่ใส่ ใส่หา แห้งบ่ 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 ขอปกหน่อย ขอแอ๊ก แอ๊ก แอ๊ก นี่ครับ ว้า เปลี่ยนแม็กมาใหม่เว้ย หล่อเท่ เท่ระเบิด มันหล่อจริงๆนะเนี่ย รถทรงลาบครับนี่ ยื้อหยา เปรียวกับข้าวแล้วครับนี่ 1.9 แซมวิ่งครับ ไปใส่ โดนบ่ ไปนำ ไปนำ นี่หยา ทรงมันได้ครับทุกคน อู้ ขออนุญาตครับ นี่ครับ
พ่อไปเอาครับ
อู้ ได้นั่ง 1.9 กับแซมวิ่งครับนี่ อู้ ขึ้นรอเถอะวะ
ฮะ
ขึ้นรอเถอะ
ขี้โม้แบบริ้ว
<laughs> ทรงหยัง ทรงหยัง
ทรงลาบ
ทรงลาบ อุ้ยยา อุ้ย แอร์ยังเย็นครับ
เย็น
เย็นเลยเนาะ
ไปใส่ต่ออีกเนี่ย
ไปใส่ บ่ไปใส่แล้ว ฮ้อนแดดเว้ย
เดี๋ยว
แล้วสิไปใส่เนาะ
ฮ้อนแดดก็หาอยู่บ้านแล้วน้อยอย่าง
น่าเบื่อ วันนี้พ่อผู้สาวใช่ไหมขี่ออกมา
สาวใส่
เดี๋ยวนำทางกันตัว
นี่เหรอ
อู้ มื้อนี้คือกล้าเอารถเข้ามาในบ่อเอา
โอ้ เบิ่งทางมันเรียบแก
เสียเตยจัดให้อะเนาะ มื้อนั้นนี่
ลบเขา
ลบผู้ใด
จัดเวียน
ไหน โอ้ พุ่นนะ เนี่ย โอ้ มีสาวนางยัง มีแล้ว มีสาวนาง ผู้ใดวะ
บ่บอก
บ่เปิดตัวง่ายบ่
บ่
มีหอดกล่อง
ดีป่ะ
ดีแล้ว
ออกแม่ดีไหม
ฮะ
ออกแม่
บอกมีตังครับ
จะไอจะไปเอาหนาขึ้นอีกนิ้วหนึ่ง
เมื่อไหร่
มันลำขับลำบากว่ะ
มันเป็นอย่างมันต่ำมันถูอะเนาะ นี่แหละ
ต้องไปเอาขึ้นอีก
นี่ต้องทำใจรถมันแรง
นิ้วหนึ่ง จากนิ้วหนึ่ง
นี่ครับหลบให้จานเบียงครับนี่ เสียงเหมือนตุ๊กๆเลย
เหมือนสูบเดียวครับ ขับไปขับมา
ฮะ
ไปหาท้ายคลิปอ่ะ
ได้เลย
ไปหรือบ่ไป
บอต้องถามก่อนอยู่ไกลอยู่ไกล
บ่ต้องถามหรอก บ่ต้องถามหรอก
มันไปไหนๆเอาถ่ายอยู่น้ำไอ้ดิเมมเต็มแล้วนี่
ฮะ
เมมเต็มแล้วนี่
เต็มแล้ว
ได้ไล่สดนั่งไล่สดครึ่งชั่วโมง
เอาเครื่องมาห่อนเถอะ
ห้อนด่วนสต็อปมันเศร้าตัดตั้ง 3-4 รอบ
ไล่สดอ่ะ
อย่าสี่เลนครับนี่โอ้แมนสี่เลนขยายได้ทางเว้ย
ขยายไหลทาง
จัดหนักจัดเต็มครับสีประโคนชัย เนี่ยครับ ต้องแมป
สีบะโคนแซม
นี่
แซมโยธา
เอ๊ะ
คือเลยเนาะ
เดี๋ยวมาติดเลย
แซมการโยธาเลยเนาะ
แมน
เฮ็ดทางเนาะ
แมนบ่พอ3 เดือนนะส่งงานเสร็จพังหมด
เฮ้ยเขาตะโกงเหมือนกันเลยเนาะ นี่เขาเอาดินมาเทละ
นี่ครับนี่
เอาดินมาเทขึ้น
เอาบ่อขยะบ่อขยะ
บอเนี่ยเขาเอาดินมาเทขึ้นดินมูแฉะๆนะ
บ่ อ๋อ
เขาก็จะถมขึ้น
นี่เหรอ
เนี่ยส่งนี่มันรอ
แมน
ส่งอ่ายยังบ่ได้วะ
เปลี่ยนแม็กใหม่ไหม
รอ
ไปจัดโอ้มันนี่สิแหละ ต้องทีละขันทีละขันนะ เปลี่ยนแม็กมานี่ครับดีขึ้นวะ หรือว่าคือเก่า
มันก็พอดีซ้ำของเดิมเนาะ
เห็นเนาะเพราะว่ามันของเปลี่ยนแปลงเนาะ
จวดไปจวดเด้
นี่ลอยอัพ
โอ้ โล 80
<laughs>
โอ้
สาวสาว โอ้ท่อกับแมปต้องมาแล้วครับจังหวะนี้นี่
ไม่ครับ
บอ
ไม่จัดครับ
โอ้อ่ะเป็นยังขอเหตุผลเนี่ย
มันจะมันประกัน
บอเนี่ยบอ
เฮ็ดแม่ไหม
ถ้าประกันมันหมดแล้วไหม ประกันเครื่องหมดแล้วไหม
ประกันมันเหมือนกับคุยกันได้อยู่
แม่นเนาะรอ
นี่มันยังไม่ประกันเครื่องหาแมป
อ๋อ
นี่แมปนี่เหมือนประกันทันทีเลย
รอประกันเครื่องหมดก่อนนะเนาะ
เอออุด EGR กัน
อ๋อ
เหมือนประกันเครื่อง
เอา EGR นี่อุดนี่ประกันขาดเลยเหรอ
เออ
เอารถสอล้ออุดนั่นขาดเลยนะ
ขาดแล้วเนาะ
โอ้
แต่มันก็ดี มันบ่เป็นขมเหลาไงได้ถอยดีไง
แม่นอยู่ของดีๆเขาบอใส่ใหม่ดอก
ที่มันใส่มาให้อ่ะมันลดมลภาวะ มลพิษ
เดี๋ยว
มันก็เอามาใส่
สาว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 ร้านน้ำนี่หลายสามจ้า
นะ
สามจ้าสามจ้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้สาวอ่ะเนี่ย
งามเลยวะร้านนี้
เดี๋ยวว่า
เสียแซ่บของพาไปเลี้ยงน้ำแล้ว นี่ครับ มาบุกรังเสียหมูครับ เฮ็ดส่งเสียหมูไหม
นะ
เฮ็ดส่งเสียหมูไหม
ทรงนั้นขับลำบากว่ะ
รอหล่นเนาะกวนใจดันตรวจ
บอก
สั่น
ไอ้อย่าเอาหลอกเขาอีกได้เนี่ย
คือว่า
ฮะ
นี่สีมันได้แล้วส่งมันได้แล้ว
ไอ้จะเอาเขาอีก
มันเป็นหยัง
ตำรวจไม่จะจับ
มันจับอยู่บ่หล่นหน่อยเดียวนึง
จับแล้วเนาะ
โอ้
เดี๋ยวเดียวมันก็เอา
น่าเกลียดจังวะ
น่าเกลียดวะ
โคตรเลย
แต่ก็อย่าเอาเขาอีกมันขับไปไกลมันสบาย เฮ้ยขันตำรวจมาจับนะ จัดเต็ม
โดนยัง เคยโดนยังตั้งแต่เปลี่ยนมานี่
บอ
ยังไม่โดน นี่ครับเซ็นเซอร์รัดเข็มขัดก็ดังครับติดๆเลย
เดี๋ยวมันหนักก่อนนะ
โอ้โหไปได้ดึงฟิวออกเนาะ
นี่มันเวียนเลยขางยาลางเลย นี่สวิตช์เลยไอ้ปลั๊กไหม
ดึงออกเลย ดึงออกเลย
เออ ดึงออกไป
นี่ครับร้านกับข้าวก็อยู่แถวนี้ครับ นี่ครับ โอ้เฮ็ดทางใหม่ตัวน่ะ
อืม
โอ้หัวจะเห็นถ้ามาตอนนั้นเฮ็ดหยัง
นะ
ถ้ามามือนั้นเขาเฮ็ดหยัง
มามือไหนยังเขากำลังเฮ็ด
โอ้
ต้องสามมือว่า
นี่ครับ ล็อกเองพร้อมประตูโอ้ยแน่นอนวะ
แน่นอนบ่
แน่นอนนะต้องจัด นี่ครับนี่ ทรง สวยเลยทรงนี้นี่ All New Isuzu แซมวิ่ง จัดจ้านเลย ไอ้แซมสร้างยัง นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ โอ้ มันล้นออกนิดหน่อยครับนี่ว่าตำรวจจับเนาะ ก็ต้องเอาไป เข้าเรียบร้อยครับไม่งั้นวิ่งเข้าด่านลำบาก ไม่ล้างรถเลยเว้ย <laughs> วิ่งออกมาแต่บ่อเมื่อกี้ครับนี่เลยขี้ฝุ่นครับ เอาก็ขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องเร็วเบาๆด้วยครับบ๊ายบาย